มาแล้วครับผมป่ามาแล้วครับ มาลุ้นกันครับ
ทีมงานเมาเป็นเมา
เมาปลาโดอีกแล้วครับนี่ปุ้ยของแท้ครับ ใหญ่อีกแล้วครับ สุดยอดสุดยอด
อู้ยหนีแล้วมันปอปลาเมียปลา
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
หมานค่ะ
บุ้ย ใหญ่ที่สุดครับตัวนี้ทำลายสถิติครับ ทำลายสถิติแล้วครับ
โอ้ได้บ่วะ
อุ้ย
โอ้
ห้าหกโล
กายหกเพราะว่าผมได้หก
ดีว่าดีแปดพอแล้ว
อืม
ดีว่าดีหดแปด
อู้สุดยอดครับ
โอ้ยเหลือ
สุดยอดสุดยอด
อุ้ยหลายอยู่
โอ้ เห็นผลอีกแล้ว
เออ
อู้สุดยอดครับ
แบบนี้จะเป็นตาแสบเลย
ของเสียของไง ครับสวัสดีครับผม มันนี่พามายิงป่านะครับนี่ นี่ครับไม้ นี่ครับยิงไปแล้วแล้วครับ อยู่อยู่ มันนี่ก็มาครับทีมงานอีกคนหนึ่งครับผม ยิงไปแล้วครับช็อตยิงไม่ได้ถ่ายเบิ้งครับผม นี่ครับ ไปของญี่ปุ่นครับ นี่ครับ สงสัยจะได้ลงเอาครับผมมื้อนี้ โอ้เสียดายบ่ได้ให้เบิ้งช็อตยิงครับผม ชะโดครับ ชะโดใส่งามอยู่ครับ ถ่ายรุ่นเบิ้งกันเด้อครับ เบิ้งตัวกันครับเบิ้งไม้สวยๆครับผม ครับ เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันทั้งล่างนะครับ ตอนลงเอาครับ เบิ่งกันครับ ของใหญ่เขาครับตอนท้ายบ่ได้ยิงครับผมคือบ่ได้ท้ายครับผมตอนยิง มาลุ้นน้ำกันครับผม เอาแล้วครับยังสูอยู่ครับ ทางนอกทางนอกพี่ทางลงหนองลม ฮะ ออกมาพี่ของเก่าพี่ยางอ้อมมาพี่ โอ้ช็อตท้ายบ่ได้ท้ายเบิ่งครับผม ย่างออกมาทางลงหนองลมพี่ ของแล้ว ครับสวัสดีครับผม มันนี่พามายิงปลาเลยครับนี่ นี่ครับไม้ นี่ครับยิงไปแล้วแล้วครับ อยู่อยู่ มันนี่ก็มากับทีมงานอีกคนหนึ่งครับผม ยิงไปแล้วครับช็อตยิงไม่ได้ถ่ายเบิ้งครับผม นี่ครับ ไปคลองญี่ปุ่นครับ นี่ครับ สงสัยจะได้ลงเอาครับผมมื้อนี้ โอ้เสียดายว่าได้ให้เบิ้งช็อตยิงครับผม ชะโดครับ ชะโดใส่งามอยู่ครับ ถารุ่นเบิ้งกันนะครับ เบิ้งโตกันครับเบิ้งไม้สวยๆครับผม ครับ เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันทั้งล่างนะครับ ตอนลงเอาครับ โอ้เสียดายว่าได้คิดคิดอยู่ได คิดว่าสิเอา กล่องใส่อยู่ได เออโอ้ยขึ้นกูรูกูรูมาเลย บ่หกกะพุ่นละ หากระร้อนมาเอาจาน มันของอยู่หัน มันเลิกบ่นั่น เจ้าแล้วลงอ่ะเจ้าทินน่ะ โมแมนมันตายแล้วบ่เลียนไปน้อยเดียวหนึ่งแล้วมันอยู่อยู่หันละ ว้ายตื่นเต้นอีกแล้วเว้ย มันมือนั่นก็เห็นมันแม่นตัวใหญ่กว่านี้ ห่วย <laughs> เอาจากด้วยเตียนเตียน โอ้บาดอันนี้ข้าวเดียวนึงเว้ย เอาเอาปืนให้แน่นี่ เดี๋ยวเจียวหลอดลงไปข้างล่าง ได้ปะ มันของแล้วนะ แต่ว่ามันยึกยึกอยู่หันละ ถือกระดูกมันวะ จังไดจานฮับได้บ่นี่
ที่บหลุด
จับถ่ายมันน่ะเนาะ เดี๋ยวหลอดโยนลงก่อน เจ้าบอกกระร้อนมันสิแม่นบ่ มันสิไปก้อนน้ำใหม่บ่ เดี๋ยวเอาหลอดโยนลงกัน สุดยอดสุดยอด หังบ่ได้คลิปอู้อู้นั่นดินอยู่นั่น เจอพี่อีลอย หาซิบเข้าไปมันจะเจอ อีกหมองสำคัญมันแล้วไปบ่ไก่ มันเงาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคอยลงไปถ่ายคลิปก่อน เอาจาน หลอดเด้อ เมาปลาโดอีกแล้วเนาะ แอมไม่มาอีกแล้ว ข่อยว่าอยู่
ไม่มีแต่ตัวหน่อยๆไม่มีแต่ตัวท่อหำ
เห็นอยู่บ่ เมียนตัดแสงมาเลยมาว่าจะเอากล่องใส่ท้ายเลยดิว่าหั่นทำแม่งทำแม่ง มันสู้ ยึกๆอยู่หั่นละ ฮะ แห้งอยู่บ่ ขากล่องว่าได้มาไว้ ว่าโกโปรกับไทยอยู่ดอกว่า มันสัว
กูเดี๋ยวอยู่ข้างใน
เออมันมุดเข้าไปเนาะ ครับ มากับทีมงานครับ ครับงัวกับพ่องัวครับหลายครับอุ้ย <laughs> บรรยากาศไก่ทางครับเป็นยังดีแล้วครับ หามาลุ้นน้ำกันนะครับให้มันเมื่อยกันครับผม
เอาไปยังอยากอยู่ อยากซองอยู่
ทีมงานสายหล่าครับ
เอายังมันดึงอยู่คนเบอร์เอายังทวงไว้
มันหยุดไปแล้วมันเข้าดึง
ป่า
เมื่อยแล้ว
โอ้ข้าวเว้ย
ครับลุ้นน้ำกันครับ
ยังยังยังอยู่บ่
อยู่อยู่ แล้วครับ ลุ้นน้ำกันนะครับทีมงานกำลัง ไปเอาครับ จับไล่สายไปเบิ้ง เห็นบ่ ลุ้นน้ำกันครับวันนี้มีทีมงานมานำครับผม พี่อีร้อยห้าสิบปอนด์อีกแล้วครับทำงานแล้วครับ ครับลูกดอกไม้อีกคือเก่าแล้วครับ มันเป็นไม้ประจานเนี่ยหัน
ขอนไม่ว่าแล้วขวางอยู่หั่น
อืม ทำรุ่นน้ำกันยาวๆเลยครับ บรรยากาศ ไม้งามครับผม นี่ครับ รอถ่ายชมเอาปลาขึ้นนะครับ มาแล้วครับผมปลามาแล้วครับ มาลุ้นกันครับ
ทีมงานเมาเป็นเมา
เอาปลาโดอีกแล้วครับนี่ปุ้ยของแท้ครับ ใหญ่อีกแล้วครับ สุดยอดสุดยอด
อู้ยหนีแล้วมันปอปลาเมียปลา
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
เออ หมานค่ะ
บุ้ย ใหญ่ที่สุดครับตัวนี้ทำลายสถิติครับ
เออ
ทำลายสถิติแล้วครับ
โอ้ได้บ่วะ
อุ้ย
โอ้
หาหกลูก
กายหกเพราะว่าผมได้หก
ดีว่าดีแปดพอแล้ว
อืม
ดีว่าดีหดแปด
อู้สุดยอดครับ
โอ้ยเหรอ
สุดยอดสุดยอด
อุ้ยหลายอยู่
โอ้ เห็นผลอีกแล้ว
เออ
อู้สุดยอดครับ
แบบนี้เป็นตาแสบเว้ย
ของเสียของไง ไม่
อ้าคุ้มคักเว้ย
อู้
ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
นี่เด้อครับใหญ่อีหลีครับตัวนี้ใหญ่ที่สุดละ ที่เคยได้ครับนี่ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องโอดตัวอีสานนี่ด้วยครับ
นี่หัวเขาไปสิ
อู้ใหญ่ครับ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ใหญ่ครับใหญ่ครับเอา ถ่ายถือกล่องให้นะ ถ่ายไว้แล้วบ่แน่นอน
ไหนนอน
ครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งอู้นี่ได้ใส่ครับออกมาครับ อู้ โอเค อู้อู้อู้
เขียวหยงยงปันปีมันกู
จังไดครับอู้ ยักษ์ใหญ่ แห่งน้องหลมครับ อ้าปากเลย
ตอนนี้พ่อเก็บกับแปดเด้อ เสียบเสียบแปดเหรอ
นี่ครับ
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้เป็นสิบเลยครับดิ
ยักษ์ ยักษ์ใหญ่ของน้องลมครับนี่ครับ
แน่นอนแน่นอน
ยอดอู้ตันอยู่ครับ ตันอีกแล้วครับปืนหมานครับ โอ้โหครับ บอกแล้วต้องมีตัวครับ หวานหวานอู้
เอา แหมขอเดียวพอดีเป็นสิบ
อืมไงเลย เอาให้ทีมงานยกเบิ้งครับทีมงาน
เอาแล้วเอาแล้ว
ทีมงานพอแล้วบ่
เอาแล้วยิ้มแล้ว
โอ้ง่ายที่สุดเด้อครับเดี๋ยวจะไปสั่งให้เบิ้งนะครับว่าสิได้จักโลถ้าติดตามรับชมกันครับ โอ้ถามปืนมัน ครับ มานี่แล้วครับโอนต้นครับผม
ข้างเบียร์
โอนต้นอีสานครับ ครับ ยอด ครับปลดดอกกันจัน นี่ครับผม เอาจนได้ครับขอนใหม่ใหญ่ครับผม ใหญ่ที่สุดครับ ครับเทียบไปรอเบิ้งนะครับ จะไปสั่งโลเบิ้งครับว่าจีจักโลครับผม ครับ เบิ้งครับ นี่มาสั่งให้เบิ้งนะครับนี่
แปดโล
ครับแปดโล น้อยๆครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำด้วยครับผม ใหญ่สุดครับนี่ที่เคยได้ครับ นะครับ
ป้าห่วย
วุ้น